สวัสดีครับนักเรียนทุกท่าน ในระดับของเกรดเก้านะครับหรือมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามนะครับวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของความเพิ่มเติมนะครับเรื่องของ hand sign หรือสัญญาณของมือ หัวเรื่องสำคัญก็คือในเรื่องของการสื่อความหมายต่อเสียงนะครับว่า เรามีอะไรบ้างในการสื่อความหมายต่อเสียงเนื่องจากเสียงเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะสื่อต่อความหมายเสียงนั้นเดี๋ยวเรามีการทบทวนกันก่อนนะครับในเรื่องของพยัญชนะสระพยัญชนะต่างๆที่มีการแทนความหมายต่อเสียงบรรทัดห้าเส้นนะครับที่แทนความหมายต่อเสียงและเรียนรู้เรื่องใหม่ครับในเรื่องของ hand sign สัญญาณมือที่เราจะสื่อต่อความหมายต่อเสียงอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามีการทบทวนกันก่อนครับ เราจะใช้สัญลักษณ์อักษรแทนความหมายต่อเสียงนะครับ ด้วย อักษร C แทนโด D แทนเร E แทนมี F แทนฟา G แทนโซ A แทนลา B แทนตัว T ช่วยในการท่องจำนะครับสร้างเป็นทำนองกัน C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาทีลองล้อท่องเป็นทำนองด้วยกันนะครับ C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที C D E F G A B โดเรมีฟาโซลาที ท่องจำไว้ครับ เมื่อเรียนรู้ในเรื่องของพยัญชนะเรื่องของเรื่องของตัวอักษรแทนความหมายต่อเสียงแล้ว เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับว่า แล้วจากนั้นเนี่ยมันถูกเปลี่ยนออกเป็นรูปแบบของบรรทัดห้าเส้นกันนะครับ ในเรื่องของบรรทัดห้าเส้นนั้นมันแบ่งออกเป็นห้าเส้นและสี่ช่องเวลานับนับจากด้านล่างขึ้นด้านบน นะครับนับจากด้านล่างขึ้นด้านบน และโน้ต ที่อยู่ ระหว่างเส้นคือ มีซอนทีเลฟา มีซอนทีเลฟา และโน้ตที่อยู่ ระหว่างช่องทั้งสี่ช่อง คือฟาลาโดมี มีซอนทีเลฟาและฟาลาโดมี นำสิ่งเหล่านี้ไปเรียงอยู่ในรูปของบรรทัดห้าเส้น นะครับ C D E F G A B โดเรมีฟาซอลลาที จากบทที่แล้วที่เราคุยกัน ตอนนี้เราเอามาถูกเรียง อยู่ในบรรทัดห้าเส้น ไล่จากเสียงต่ำขึ้นเสียงสูง ลักษณะนี้จึงเรียกว่าบันไดเสียง มีความหมายตรงตัวคือบันได เคลื่อนที่ให้เรา จากชั้นหนึ่งไปสู่ชั้นที่สอง จากด้านล่างขึ้นด้านบน และเช่นกันจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง จึงเรียกทิศทางลักษณะนี้ว่าบันไดเสียง หรือคำว่าสเกลนั่นเอง โดยที่เราจะเรียงลำดับนะครับ จากบทที่แล้วในเรื่องของตัวอักษรนะครับ C D E F G A B ชื่อของ บรรทัดนะครับ บันไดเสียงเนี้ย จะเป็นชื่อเดิม C D E F G A B C D E F G A B แต่ระดับของเสียงแตกต่างกันไปครับ ระดับของเสียงแบ่งออกเป็นเสียงต่ำเสียงกลางและเสียงสูง ขึ้นอยู่กับเสียงร้อง ขึ้นอยู่กับเครื่องมือดนเครื่องดนตรีที่จะสามารถสร้าง รูปแบบของเสียงได้กว้างแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้น รูปแบบของอักษรสัญลักษณ์ต่างๆจะถูกบันทึกลงในบรรทัดห้าเส้นครับ บรรทัดห้าเส้นนะครับ มีการเรียงตัวมีการจัดการองค์ประกอบนะครับ และเราจะทบทวนกันครับ บรรทัดห้าเส้น นี่คือโน้ตตัว C ต่อไปครับ D E โน้ตตัว F โน้ตตัว G A B C และชื่อก็ยังคงวนต่อไปครับ D E F โน้ตตัว G นี่คือการเรียงตัวของบรรทัดห้าเส้นนะครับ ในระดับเสียงที่ไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบน วิธีการบันทึก หรือบนจากล่างนะครับ สัญลักษณ์ทางเสียงนะครับ เสียงดนตรีเรานะครับ นอกจากตัวอักษรที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว บรรทัดห้าเส้นที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้มือที่เราเรียกว่า hand sign ของ Kodály นะครับ เราเรียนรู้ในเรื่องของ hand sign เพื่อจะให้เข้าใจว่าการใช้ร่างกายเรานะในการสื่อความหมายต่อเสียงนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ในการใช้มือในการสื่อความหมายต่อเสียงในสังคมในชีวิตปกติเราเนี่ยเราใช้กันอยู่แล้วนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้นิ้วชี้ คือการออกคำสั่งหยิบของก็ได้ สั่งชี้บอกก็ได้ ชี้วัตถุก็ได้ ให้อีกบุคคลหนึ่งนั้นได้เข้าใจว่าต้องการสิ่งใดนะครับ หรือปัจจุบันก็จะใช้รูปแบบของมือนะครับ รูปแบบของมือ ถ้าเราชี้ไปด้านหน้าในสมัยเด็กๆเราก็หมายถึงว่าโป้งโกรธกัน และการใช้นิ้วก้อยก็สื่อความหมายในเรื่องของการดีกัน ในปัจจุบันเราก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แทนที่จะชี้ไปด้านหน้าเราชี้ด้านข้าง ที่เราบอกว่าเราชอบใจ กดไลค์ แสดงความยอดเยี่ยม ยกมือให้ยอดเยี่ยม หรือการยกมือขึ้น แสดงการทักทาย เซฮาย หรือการบอกถึงการชี้มือไปที่สิ่งของนั้น หยิบได้เลย ใช้ ใช้ได้เลยนะครับ เยอะมากเลยครับที่เราจะใช้สื่อความหมายและรวมกระทั่งถึงสัญญาณมือที่บอกว่ารัก เลิฟ ในระยะไกลๆเราก็จะใช้ภาษามือ อันนี้คือของภาษามือนะครับ เอ่อ สำหรับไม่สามารถที่จะตะโกนบอกได้ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เรามองเห็นกันได้ แต่ตะโกนบอกเรียก เรียกกันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ภาษามือในการสื่อความหมาย เช่นกันครับ ในวิชาดนตรีก็ใช้ภาษามือในการสื่อความหมายเช่นกัน อย่างน้อยเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนั้นได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษามือกันนะครับ มาเรียนรู้กันเลยครับ นี่คือภาษามือนะครับ ที่บอกถึงเสียงโดนะครับ เล มี ฟา โซ ลา ที โด อีกครั้งครับ เสียง โด เล มี ฟา โซ ลา ที โด ไล่ลงนะครับ โด ที ลา โซ ฟา มี เล และ โด ภาษามือครับ hand sign ฝากนักเรียนทุกคนนะครับ ในการที่เราจะไปทบทวนนะครับ ทบทวนเนื้อหา อักษรที่ใช้แทนเสียง บรรทัดห้าเส้นที่เราใช้ในการแทนเสียง และรวมกระทั่งถึง hand sign สัญญาณมือที่เราจะใช้ในการแทนเสียงเหล่านั้น ฝากนักเรียนทบทวนสร้างความเข้าใจ เมื่อเราเจอกันเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเลยครับ